มาสัมผัสคนดังนั่นนี่
เออเออเอาอย่างอืม
คนดังคนดังของอุทุไมนั่นนี่นี่สองเซียว
อืม
กินจนบาดเพิ่มเนาะ
เอาเอาเอาน้องออกเนี่ย
มัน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 แก้ข้าวก่อนที่สัน
ด้านหน้า
นั่งเอาลูก
เอาน้องไปเล่นหมองไม้แน่นะ
อย่าว่าจังสั้นซี่เด้อพี่น้องเด้อแก้ข้าวก่อน
เอาน้องไปเล่นหมองไม้ดิเนี่ยเนี่ยเหือนเอากินเลยกินเลย
เอาลงหันนั่งเอาพักลงนั่นแหละ
เอาลงเด้อ อันนี้เพิ่นมากินหมอห่อนป่าอยู่เฮือนเสียหน่อยเด้อที่สปปลาวนะคะ ทุกคน
น่ามาเป็นแบบไม่ค่อย
มาเที่ยวประเทศดาวเด้อ
กินน้ำร้านบ่ไปเอาสัมผัสกินบ่ไปเอาแต่ก็ได้ใส่ดอก
ปลาดาวก็ เคยดี
เอาไม่สบายเอาเขามาหา
เออดี
อันนี้หมอห่อนป้า ถ้าว่าให้เปรียบเทียบก็สิคือ อันหยังก็
จุ่มจุ่ม
ปะไอ้ยัง
อ่ะคือ
ฟ้าห่อนฟ้าห่อน
ป้าว่า
อืม
คือจิ้มจุ่มอยู่ประเทศไทยนั่นแหละนี่เพิ่นกินเป็นปลา
เออก็เดียวกันนั่นน่ะบ่เปรียบต่างกันปานใด
อือฮึ
นั่งน้ำเย็นไหมนะ
ดอก ไป
มาเงินเสียหน่อยแล้วนี่เจปัด
อ้าวแม่ทบ้านคือว่าสีมะเนาะ
อันนี้เซียวเพิ่นนี่นี่ฮักแพงกันน่ะ
ไม่ไม่น้อยจะแน่
ๆมันสิลวกปากจะหาหันบอก
ไม่ถวยเด้
เดี๋ยวเอาไม่ช่วยเอาเอา
ร้านก็บ่จักกิน
อันนี้เจนิง
ไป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 อืม
โอ้เขาบ่ไฟมาหอดเขาบ่กิน
ไปบ่เขาเจ้า
เอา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 เรื่องนี้
นั่นนั่ง
อันนี้แม่จะได้สนุเตอร์นี่ <laughs> มารู้เอา
เอาพ่อเลยวะไป
เอากินแซ่บๆ
จดจวด
มันบอกไฟบ่ปวด
มันเข้าอยู่เพราะอันนี้ใส่
เขาอยู่แต่ว่าถ้าใส่พักมันก็เงียบเด้
เออ
ต้องเอาฟ้าหมอปิด
กินชุกแล้วก็เป็นปอบเอ้ย
เออกินซุกได้เป็นปอบ
โอ้เนี่ยนะ
ปลาแขแซ่บบ่
เจ็บเลย
แซ่บตัว
แต่แล้วมันยังเจ็บ
แล้ว
พักหยัง
ปลาแข
อ่า
แซ่บตัวใด
มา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 
ปลาแขให้เอาจาคือกันได้
อันนี้ปลาแขจ้า
อ่ายกยกถ้วยขึ้นมา
อันนี้ปลาแข
อ้าวจิ้มจิ้มจุ่มปลาเด้อมันนี่เด้อเพิ่นกินจิ้มจุ่มปลาพูนจะภาพใหญ่ใจดีเด้อนางอยู่หันเสียน้อยเสียน้อย
สิ
หมอก็บอกปวดวะ
สวยพักง่ายนะมันก็พดบทท่านเนาะ
เนี่ยเขานั่นไม่ดี
พูนเจใหญ่ใจดีมันอยู่ทางผลบริการอยู่เจ้าของเจ้าภาพเจ้าภาพ
อันนั้นเด้อ
สภาพ สสภาพเลี้ยงหมอ
เนี่ย
อ่า
เด้มันปวดนะ
จุ่มปลา
สภาพเรียงหมอซื่อๆบ่อืมมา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 
กินสิกินบ่
มาพี่น้องเอ้ยมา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 
กินบ่แม่สิเฮ็ดให้
สมุคีรวมเดี๋ยว
บ่หิว
กินไปกินมาเดี๋ยวสิดินน้ำเรื่องให้เบิ่งดอก
บ่หิวเพิ่น
เดี๋ยวไปนำอะไรมาก่อน
พี่เสด็จมาพี่สบีเขาจะอยากว่ามีแม่สิป้อนใส่ปากให้เนี่ย
แต่ว่า พระเอกตอนนี้พระเอกยังป่วยอยู่
เออไปยังป่วยป่วยนักไปก็ได้
เออก็สิเฮ็ดให้จะกินนะคะกับพระ
พระเอกก็ป่วยนักพระเอก
พระเอกอะไรพระเอกต้น
ไป
ก็ได้
กับพระเอกเนาะ
ป่วยนี่
เออ
ธรรมดามันเฮ็ดเองก็เป็นเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เด้เจ๊ชุนมาแหละ
โอนมาเร็วมาเด้อ
มามา
ยังบ่ทันได้กินดอก ยังอัดคลิปอยู่ทั้งนี้
โอ้
อืมแซ่บแซ่บ
มักพี่
ตาบ่จังสู
จะกินไหนมันเผ็ดไง
เคยกินหอหมอหอนปลาอยู่นั่นวะ
เอ๊ะเรียกอะไรอะไรอะ
อืม
เรียกสิว่าอายุน
ฮ่า
พวกเขาหน้าบ่
แซ่บ
อืมบัดลูกไฟเขาน่ะบัดหมอ
พระเอกยังขอน้ำอยู่เดี๋ยวมือใหม่ก่อน
วะ
มันบ่ปวด
มันบ่จักมาอยู่เนาะข่อยเนี่ย
อืมไม่ยังบ่ให้เรามาอันเป็นหยัง
ไอ้เพิ่นก็ได้สิมากินเหล้ากินเบียร์
ปลาบ่ติก็บ่ทันได้จุ่ม
ญาติลูกไฟก็ว่าดูเพิ่นว่าข่อย
โอ้ยบ่เกี่ยว
ข่อยไปกินเหล้ายันจะหาจักเมียเคยหาอยู่ตอนใดไปกิน
ๆแน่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 อย่าพึ่งว่าโอ้
อ่าเออ แม่นเออ
อย่าเพิ่งเมามันเป็นหลักฐานนี่นี่
ขอแต่ว่าบ่ให้เครียดว่าซั่นซะ
เออว่าแตะวันนี้เหงาอ่อนนะมามาเลยเคลียร์อีสัน
หา
จะได้ของผมไปนอนเรานอนเดียว
ไปนอน
เอานางลงที่ใหญ่คุณใหญ่ปาก
เอาบอกข่าวเชียว
เป็นไง
เฮ้ย
เออ
หายเมียก็นอนน้ำเพลินนั่นลูกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั้น
แม่นรู้โซนอะไร
เออแม่น
เดี๋ยวปั้นให้เดี๋ยว
ไปบอกยังกระยา
มาแล้วพี่น้องจู
มาดูเบิ่งดูแลเพิ่นเพิ่นซอก
เออเออ
เบิดเบิดเนี่ยหันมึงเอาน้องผลิตเด้อ
เออ
อืมเอาน้องผลิต
เออแต่น้องไปดินมาก
น่ากินเด้อนี่แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
แจ็คอยู่ไสแหละน้ำซุปบ่นวด
ป้ากับป้าแม่น้ำโค้งเด้อนี่เด้อ
น้ำมันเมื่อกี้ห้องกูไป
โมเมนป้าเลี้ยงโมเมนป้าอิหยังเลยธรรมศาสตร์
ตายมองบ่หอนหาเจ้าเอ๋ย
มันอยู่ไสมันคือบ่สุกเว้ย
เออพักก่อน
มันห่อนเลยเด้เขาเอาพักใจมันก็
อันเด้มันกลัวมันกลัว
เออพอแล้ว
แม่ยาก็มาพี่ที่ผัวอืมกินเส้นก็มาพี่มึงวะ
โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมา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 
ขี่อยู่ อะไรไม่รู้ขี่จ้ะ
มาเอาอยู่พี่
ก็จะเกิดกับบ่
มาแต่นี่
บ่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 เคยได้กินจากเทือได้นะ
เอาใส่รถใส่รถ อืมเอาใส่รถ
อืม
อันบ่โพดหมอบ่โพด
มันเป็นหยังหรอกกระเพาะมันขึ้นซื่อๆเลยกับตีซอกเขาน้ำแน่เมียเขานอนนะนอนเดียวโอ้ยเขาบอกคักแน่ก็เขาว่าว่าพิษกันอยู่โอ้ยก็ว่าแม่นไหนแต่
เนาะ
คอยซูมซุกแล้ว
ว่าแม่นแม่นเป็นว่า
ตาแล้วนะ
เดี๋ยวพระเอกยังป่วยอยู่ เดี๋ยวเมื่อมาก่อนเดี๋ยวสิอัน
จะเจ๊มันไหนเนาะเออ
สิลงเรื่องให้เบิ่ง
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะพี่น้องขอบคุณด้วยนะนะขอบคุณทุกการรับชมอาจจะอ้นอ้วนแน่นะทุก
เอาบอพัก
เพราะว่าจะไปกิน
คน คลิปหน้าพอกันไหมพอกันไหม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเก่าหน้า
เจ๊ใหญ่ใจดี